แกเราไปซื้อของก่อนนะ ทำไมบ้านเกรซแปลกๆจัง เหมือนบ้านมือสองเลยเก่า เก่าก็เก่ามันไม่มันไม่ได้หมายความว่าเก่าแต่ว่ามันปานกลางอะแบบ โอ้ย มันแปลกๆมันเหมือนมีสิ่งแปลกๆอยู่รอบตัวของเราเลยอะไปเติมน้ำมันแล้วก็ไปเปลี่ยนสีรถหน่อยดีกว่ามันไม่มงคลเลยสีแดงเนี่ย โอ้ยน้ำมันก็เติมไม่เข้าโอเคเติมเสร็จแล้วโอเค เติมแล้วเติมแล้วเดี๋ยวขี่รถกลับบ้านแล้วก็เอ้ยไปเปลี่ยนสีรถก่อนดีกว่า ไปเข้าเลยจ้า ปูนปูนปูน ออกไปก่อนรอให้สีรถมันแห้ง คิคิ เย่สีรถแห้งแล้วเราเปลี่ยนเป็นสีม่วงม่วงอ่อนๆดีใจมากเลยได้สีรถใหม่แล้ววันนี้เราไม่ต้องซื้ออะไรกินหรอกเพราะว่าเราขี้เกียจอะลืมไปวันนี้ไม่หิวข้าวแล้ววัตถุดิบก็ไม่มีด้วยเออจริงนะแต่ว่าเราไปกินข้าวรองท้องมาแล้วแหละ อืมนั่นแหละ โอ้โหแล้วร้านค้าอยู่ตรงไหนเนี่ยอืมอืมอืมขี่ขี่ไปอยู่นั่นแหละ แต่ว่าบ้านเกรซแปลกๆจริงๆนะ จริงๆแบบมากต้องกลับไปถามแล้วว่าใช่บ้านมือสองหรือเปล่าถ้าบ้านมือสองก็ต้องทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไม่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านมารบกวนเราอะไรประมาณเนี้ย โอ้ยรถฉันนี่มันสวยจริงๆเลยดีนะที่ฉันมานั่งคิดนั่งคิดอะไรมั่วๆซั่วๆก่อนเนี่ย โหรถก็แรงเหลือเกินแล้วน้องชายของฉันก็เอาไปแต่งรถอยู่นั่นแหละโอ้โหแต่งเป็นสีแดงจี๊ดจ๊าดแล้วก็ไปเพิ่มความเร็วแล้วฉันก็ขี่ไม่ถนัดเนี่ย มาถึงบ้านเกดแล้วว่าไปมันก็เก่าๆอยู่นะ ดูต้นไม้ดิจริงๆต้นไม้ต้องสีเข้มใบเข้มแต่มันอ่อนมากเดี๋ยวเราเข้าไปถามเกดกันทุกคน แกฉันมาแล้ว เออบ้านแกดูแปลกๆแกซื้อต่อมือสองหรอ
ใช่
เอ้าจริงอ่ะเหมือนมีอะไรอยู่ในแถวแถวฉันเลยแฮะ พอเราลองสำรวจบ้านดูบ้านก็ไม่มีอะไรผิดปกติแต่ว่า
อย่าคิดมากไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะเออเออโอเคก็ได้งั้นฉันกลับบ้านก่อนนะแกบ๊ายบาย
มาเป็นเพื่อนฉันก่อนสิ
โอเคก็ได้แต่ฉันขอกลับไปอาบน้ำที่บ้านก่อนนะ
เคตามสบาย
บ้านเกรซดูแปลกๆจังเลยอ่ะเมื่อกี้มีเสียงคนพูดด้วยน่ากลัวชะมัดรีบไปอาบน้ำแล้วก็รีบมานอน กับเกรซดิก็แอบกลัวเหมือนกันนะเนี่ย เรีบกลับบ้านดีกว่า โอ้ยยกรถยกล้อ โอ้ชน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 รีบเข้าบ้านไปอาบน้ำดีกว่าน่ากลัวมากๆเลยเฮ้ยใครเขียนเนี่ย ตามหาเพื่อน ตามหาคนชื่อเกรซเฮ้ยชื่อฉันนี่แต่ชื่อฉันเป็นซอโซ่แต่ว่าไม่ใช่สอเสือนี่นาสอเสือมันเป็นอีกเกรซหนึ่ง เฮ้ย มันเริ่มน่ากลัวแล้วนะ รีบอาบน้ำดีกว่า
คุณจูบฉันปรอยจูบนั้นยอม
โอ้ยหนาวจังเลยเนี่ย มันจะหนาวไหมโอเค ดีนะที่บ้านมีน้ำอุ่นอยู่ แต่อากาศข้างนอกก็แอบหนาวนะเนี่ย ไปบ้านเกสกันทุกคน วันนี้เราไม่ได้นอนบ้านนี้หนึ่งวันนะ เดี๋ยวเราไปนอนเป็นเพื่อน กับเกรซก่อนนะ กดลิฟต์ดีกว่า รีบไปดีกว่า เฮ้ย ใครมาเขียนอะไรเนี่ย แล้วฉันก็กดออกไม่ได้ด้วยซ้ำ อะไรเนี่ย คำว่า โอ๊ยโต อาโย ไม่ได้พูดไม่ได้โอ๊ยน่ากลัวชะมัดเลยเรารีบไปดีกว่าเอ้านั่นเกดไงเกดมาทำอะไรอ่ะ อ๋อน่าจะมาเดินเล่นแถวนี้แหละมั้งไปดีกว่า น่ากลัวชะมัดเลยไม่เคยเห็นเหตุการณ์ที่ร้ายเลวอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะโอ้ยรถดิฟ โอ้ยเกดอยู่ไหนเนี่ยเอ้าอยู่ตรงนู้นนี่เองเห็นแล้ว <laughs> เปิดประตูบ้านดีกว่า บ้านน่ากลัวมากๆเลยอ่ะเห็นไหมมีไฟสีขาวแล้วก็ไฟหลอดเหลืองด้วยอ่ะ อ้าวเกดล่ะอ๋ออยู่นี่ไง แกไปนอนกันเถอะน่ากลัวมากเลย โอ้ยน่ากลัวจริงๆเลยอ่ะขนาดห้องน้ำยังน่ากลัวเลยอ่ะไม่กล้าปิดไฟเลยปิดไฟก่อนดีกว่าแล้วเกสฝันดีนะแยกย้ายกันนอนกันเถอะ ขอให้ไม่เจออะไรด้วยเถอะนะ เฮ้ยควันอะไรอ่ะเกสตื่นปลุกแล้วก็ไม่ลุกเนี่ย
ฉันปรอยจูบนั้น